สวัสดีค่ะ วันนี้เนเน่เนติรัตน์พงษ์สมบูรณ์ค่ะ เนเน่อยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ จะพาทุกท่านมาร่วมพูดคุยกับท่านเจ้าของบ้านท่านหนึ่ง ที่ตัดสินใจเปลี่ยนหลังคาบ้านหรือว่า Re-Roof นั่นเองค่ะ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะคะเนี่ยกับการเปลี่ยนหลังคา Re-Roof ว่าแต่เกิดปัญหาอะไรกับหลังคาบ้าน เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องเปลี่ยนหลังคา Re-Roof ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนหลังคา Re-Roof แล้วเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แล้วเลือกใช้บริการหลังคา Re-Roof จากบริษัทไหน ใช้เวลาทำกี่วัน ท่านผู้ชมที่กำลังประสบปัญหาอยากใช้บริการเปลี่ยนหลังคา Re-Roof ต้องอยากทราบข้อมูลกันแล้วใช่ไหมคะ เราเข้าไปด้านในเพื่อสอบถามข้อมูลเหล่านี้กับท่านเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากให้แนะนำตัวกับทางเราหน่อยได้ไหมคะ
ผมเจษฎาครับ
ทราบมาว่าคุณเจษฎาเพิ่งตัดสินใจที่จะใช้บริการเปลี่ยนหลังคา Re-Roof ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นคะ พอจะเล่าให้เราฟังบ้างได้ไหมคะ
ของเดิมเนี่ยเป็นเมทัลชีตครับก็ใช้มาประมาณสัก8 ปีได้แล้วแรกๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับแต่ช่วงหลังๆเริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วฮะน้ำรั่วลงที่ฝ้าเลยก็ไปพบว่าปัญหาเรื่องน็อตฮะน็อตที่ยึดกับตัวแผ่นเนี่ยไม่ค่อยดีฮะทำให้น้ำไปขังเนื่องจากมันค่อนข้างบางนะครับเมทัลชีตคนขึ้นไปเหยียบแล้วช่างขึ้นไปอะไรเงี้ยก็จะเป็นรอยเป็นบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยน้ำก็ขังง่ายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นสนิมด้วยนะฮะแล้วก็การติดตั้งก็ไม่ค่อยดีฮะช่างที่ทำเนี่ยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆฮะ พูดง่ายๆเป็นช่างธรรมดานี่แหละฮะแต่ว่าพอทำได้ไอ้เราก็พลาดเองนะฮะคือไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่ครับก็เลยให้เขาทำเสร็จแล้วมันก็มาออกฤทธิ์ตอนหลังๆเนี่ยครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นต้องแก้ไขฮะก็ต้องเปลี่ยนราคาแล้วครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของการติดตั้งอะค่ะ มีส่วนที่ทำให้เราเกิดปัญหาด้วยไหมคะ
มีส่วนครับตอนแรกๆคิดว่าไม่น่าใช่คิดว่าอาจจะเป็นตัวที่ตัวเมทัลชีตมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามารู้ตรงที่ว่าไปเอาช่างที่ไม่ได้เกี่ยวกับทีมติดตั้งนะช่างที่เขามาทำเนี่ยพอเขาขึ้นไปดูอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งในปัญหาเลยก็คือทีมช่างแรกที่มาติดเนี่ยไม่ค่อยมีมาตรฐานก็เลยทำให้มันมีปัญหาบานปลายมาถึงตอนหลังๆนะคือช่างไม่มืออาชีพแบบพูดง่ายๆอาจจะเป็นความผิดของผมเองก็ได้ที่อาจจะมองว่าแบบเราไม่ได้ว่าคิดว่าจะต้องทำแบบลงทุนสูงอะไรเงี้ยฮะสร้างบ้านนะเอาประมาณนี้ว่าพอใช้ได้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆมันก็เกิดปัญหาขึ้น
แล้วหลังจากเกิดปัญหาเหล่านี้แล้วค่ะ คุณเจษฎามีไอเดียยังไงที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้อะค่ะ
ก็เริ่มหาข้อมูลฮะเริ่มหาข้อมูลว่ามันมีวัสดุอะไรฮะที่มันจะแก้ปัญหาพวกนี้ได้แข็งแรงกว่านี้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมอะไรแบบนี้นะครับก็เริ่มหาข้อมูลแล้วก็ดูตามนิตยสารบ้างดูหนังสือแต่งบ้านบ้างอะไรแบบนี้ฮะก็เลยไปได้ไอเดียว่าถ้างั้นเปลี่ยนเป็นกระเบื้องดีกว่าจำได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยกระเบื้องตาเพชรเนี่ยผมได้ยินสโลแกนมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ผมเกิดขึ้นมาเลยแกร่งทนสมชื่อก็เลยนึกขึ้นได้ทีนี้ก็ที่บ้านผมเนี่ยรับนิตยสารอยู่แล้วก็เปิดดูก็หาข้อมูลเกี่ยวกับกระเบื้องของตาเพชรนะฮะก็รู้สึกน่าสนใจฮะก็เลยคิดว่าโอเค ลองติดต่อทางบริษัทเขาดูฮะให้เขามาแก้ไขปัญหา
เพราะอะไรถึงตัดสินใจเลือกใช้บริการกับตาเพชรอะคะ
ก็อันที่หนึ่งคงเป็นเรื่องของคุณภาพสินค้าเขาด้วยนะฮะแล้วก็บ้านคุณแม่ผมเนี่ยก็ใช้กระเบื้องตาเพชรเราก็เป็นที่รู้กันอยู่ฮะว่าคุณภาพเขาคือดีมากๆนะฮะก็เลยลองติดต่อตาเพชรดูให้มาติดตั้งครับ
ค่ะ อยากทราบว่าทำไมถึงเลือกใช้กระเบื้องจตุรนรุ่น3เมตร60คะ
จากการที่ได้คุยกับทางบริษัทตาเพชรนะฮะทางทีมช่างทีมที่ปรึกษาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ามันดีตรงที่ว่ามันความยาวมันนะฮะมันสามารถที่จะมาแทนไอ้ตัวเมทัลชีตเก่าได้จำนวนแผงก็จะใช้น้อยลงด้วยฮะถ้าเทียบกับแบบถ้าตัวสั้นนะครับเหมือนเกี่ยวกับองศาอะไรทำนองเนี้ยนะฮะที่มันจะองศามันจะดีกว่าอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็ มันแข็งแรงฮะเรื่องผมว่าผมเน้นเรื่องความแข็งแรงเพราะว่าผมเจอปัญหาอันที่หนึ่งคือเสียงจะดังหน่อยฮะถ้าเวลาฝนตกนะฮะอันที่สองก็คือใช้เป็นนานๆแล้วมีสนิมฮะมันมีสนิมอาจจะเป็นเพราะน้ำมันไปขังอยู่อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเจอปัญหาเวลาส่งช่างขึ้นไปทำอะไรบนหลังคาเนี่ยเหยียบลงไปมันจะบุ๋มลงไปเยอะมากเลยฮะมันบอบบางอ่ะบางทีเหยียบแล้วมันก็เป็นบุ๋มไปอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีปัญหาแบบน้ำมันจะเข้าไปขังได้เลยแบบนี้ฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่มันมีน้ำหยดลงมาอะไรเงี้ยแต่นี้ถ้ากระเบื้องแบบตาเพชรเนี่ยมันจะแข็งแรงมากฮะก็หมดปัญหาเรื่องพวกนี้ไปฮะ
แล้วใช้เวลาในการเปลี่ยนหลังคาเนี่ยนานไหมคะ
ไม่นานนะครับประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองครับมีทีมช่างเข้ามาค่อนข้างจะเป็นแบบ full team เลยฮะก็เร็วฮะเร็วแล้วก็ทำงานแบบมืออาชีพก็แป๊บเดียวฮะครับ
เห็นได้ว่าคุณเจษฎาเนี่ยรู้สึกพึงพอใจแล้วก็สบายใจมากที่ใช้บริการของตาเพชรนะคะ อยากให้แนะนำค่ะกับทางบ้านเนี่ยหรือท่านผู้ชมเนี่ยที่กำลังประสบปัญหาอยากเปลี่ยนหลังคาอยู่ มีปัจจัยอะไรบ้างหรือว่าจะเริ่มต้นยังไงได้บ้างคะ
ก็ต้องทำหาข้อมูลหน่อยฮะเปิดหาข้อมูลในนิตยสารแต่งบ้านอะไรก็ได้นะแบบที่ผมทำอะฮะว่าคุณภาพเขาเป็นยังไงนะเขามีสิ่งที่พิเศษกว่ากระเบื้องอื่นยังไงอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ดูเรื่องราคาหน่อยฮะเพราะเราหลังคามันทำเยอะนะทำทีทำเยอะนะฮะอย่างบ้านผมเนี่ยก็ถือว่าราคาไม่สูงมากนะผมก็รับได้นะครับแล้วก็สำคัญก็คือตัวสินค้าเองฮะ คือเขาก็สั่งสมประสบการณ์สร้างชื่อเสียงมานานแล้วเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ทีมหมายสุดคือทีมงานฮะเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยทีมงานเขาคือมืออาชีพจริงๆฮะอันนี้ต้องยอมรับเลยงั้นก็แนะนำครับใครที่อยากจะเปลี่ยนหลังคาก็เปลี่ยนตาเพชรเนี่ยดีที่สุดครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเจษฎามากๆเลยนะคะที่ได้ให้ข้อมูลดีๆ
ครับ
ผ่านปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆ กับผู้ที่อาจจะประสบปัญหาเรื่องหลังคาบ้านอยู่ค่ะแล้วก็อยากได้รับคำแนะนำต่างๆอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะก่อนจะลากันไปท่านที่สนใจบริการเปลี่ยนหลังคา Re-Roof สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 026192333 Line ID @diamondbrand เว็บไซต์ www.dbp.co.th หรือสนใจซื้อสินค้าสามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายตาเพชรทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ